มาทานของหวานกันค่ะทุกคน ต้มเผือกหอมสาคูใส่กะทิค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาทำต้มเผือกสาคูใส่กะทิค่ะ เนี่ย อันนี้น้ำกะทิเข้มข้นค่ะเนี่ย น้ำตาลปี๊บ เกลือ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ อันนี้เผือกค่ะ แต่เราจะต้มเผือกให้นิ่มก่อน เดือดแล้วค่ะทุกคน เผือกหอม สาคูค่ะ ใส่หัวกะทิเข้มข้นลงไป เติมน้ำลงไปหน่อย นี่ เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่